ทันใดนั้นถ้ำก็ได้ถล่มลงมา ก็เกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆถึงมีแผ่นดินไหวกัน นี่เนะไม่ใช่แผ่นดินไหวแต่มันคือเส้นลมปราณของโลกเสียหายยังไงล่ะ ทำไมเส้นลมปราณของโลกถึงได้รับความเสียหายกระทันหันกันนะ ต้องเป็นเชี่ยวชวนเมื่อกี้แน่ๆเขาเป็นคนดูดเส้นลมปราณทั้งหมดไปแล้วตอนนี้มันกำลังจะถล่มลงมาแล้วรีบหนีเร็ว
รีบหนีแล้วรอด้วยรอพวกเราด้วย ฮะ
เอ๊ะ
หนีแล้ว โอ้โอ้พระเจ้าถ้ำถล่มพวกเราน่ะจะไม่ถูกตัดสินว่าทำผิดกฎใช่ไหม
พูดแบบนั้นไม่ได้นะถ้ำถล่มมันเกี่ยวอะไรกับพวกเราพวกเราน่ะเป็นผู้บริสุทธิ์ที่อยู่ห่างจากถ้ำตั้งหลายพันเมตรละ
ฮ่าฮ่าฮ่าพูดได้ดีพูดได้ดี ท่าทางแบบนี้คงได้นิสัยอาจารย์มาเต็มที่เลยสินะ ดูดพลังจากเส้นลมปราณของโลกจนหมดในพริบตาไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปจะสามารถทำได้หรอกนะเชี่ยวชวนคนนี้ยังมีความลับอะไรอีกบ้างที่ข้าไม่รู้
ไปกันเถอะไปหาผู้ฝึกตนจากกลุ่มอื่นๆกันไปดูหน่อยว่าผู้ฝึกตนจากกลุ่มอื่นพวกเขาพอจะมีข่าวมีค่าอะไรไหม
ราชครูเฉินเตรียมของพร้อมหรือยังไหนล่ะของอยู่ไหน ราชวงศ์รั่วสุย นนี่ เกิดอะไรขึ้นของอยู่ไหนพวกเจ้ารีบพูดมาสิ ก่อนหน้านี้น้องชายของข้าโดนปราณเย็นของอสูรในทะเลสาบทำร้าย นี่น้องชายน้องชายราชครูเฉินบอกเองว่าถ้าเขาดูดพลังไฟวิญญาณจากภูเขาไฟได้ก็จะสามารถรักษาน้องชายของข้าได้ยังไงล่ะพวกข้ามอบหินวิญญาณและสมบัติวิเศษทั้งหมดให้พวกท่านแล้วตอนนี้พวกท่านรับของจากข้าไปแล้วมิหนำซ้ำพวกท่านยังออกมาจากการบ่มเพาะในภูเขาไฟแล้ว พวกท่านกำลังจะกลับคำพูดใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นนะ
พวกเราเนะ่ะไม่มีทางเลือกเหมือนกันทั้งหมดเป็นความผิดของพวกคนจากราชวงศ์ต้าฉิน
ใช่ใช่ถ้าเกิดไม่ใช่เพราะพวกคนจากราชวงศ์ต้าฉินนั่น
ดูเหมือนว่าข้าจะได้ยินว่ามีคนได้รับบาดเจ็บจากปราณเย็นที่นี่นะ บังเอิญข้ามีพลังไฟวิญญาณอยู่พอดีแล้วนะมีผู้ใดต้องการหรือไม่นนั่นมันกลิ่นอายของพลังไฟวิญญาณจริงๆ
เป็นพวกเจ้าพวกเจ้ายังกล้ามาปรากฏตัวต่อหน้าพวกเราอีกอย่างนั้นเหรอ
พวกมันสารเลว คนคนนี้แหละที่ทำให้ท่านราชครูชินของพวกเรากลายเป็นคนปัญญาอ่อนพวกท่านอย่าไปเชื่อมันเด็ดขาดเลยนะ แล้วจะให้ข้าเชื่อพวกแกแทนเหรอก่อนหน้านี้พวกข้าเชื่อใจพวกแกมากแล้วไหนล่ะพลังไฟวิญญาณที่พวกแกสัญญาไว้
พพวกเรา
สหายท่านนี้พวกเรามีสหายที่ต้องการพลังไฟวิญญาณเพื่อช่วยชีวิตอย่างเร่งด่วนไม่ทราบว่าท่านต้องการสิ่งใดเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเพื่อที่จะมอบพลังไฟวิญญาณนี้ให้เรา
พูดตามตรงนะตอนนี้พวกเราลำบากเรื่องเงินทองนิดหน่อยแต่ท่านโปรดวางใจพวกเราเป็นตัวแทนของราชวงศ์หลัวสุยที่มาเข้าร่วมการต่อสู้ในครั้งนี้ล้วนเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเราจะไม่รับของท่านฟรีๆแน่นอนหลังจากนี้พวกเราจะตอบแทนท่านอย่างงามพวกท่านพูดแบบนี้ก็ถือว่าเป็นคนนอกแล้วพวกเรานะ่ะต่างเป็นพวกเดียวกันจากอาณาจักรหลงเหยียนนะควรจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันสิจะไปพูดถึงเรื่องตอบทงตอบแทนทำไมกันช่างเป็นคำพูดที่อบอุ่นหัวใจจริงๆนี่สินะถึงจะเรียกว่าคนดีคนดีเป็นแบบนี้นี่เองไม่เหมือนกับพวกหน้าไหว้หลังหลอกราชวงศ์เยียวศักดิ์สิทธิ์พอถึงเวลาคับขันก็รีดไถอย่างหนักตอนนี้ยังกล้ามาตัวเปล่าอีก ด่าว่าเป็นพวกหน้าไหว้หลังหลอกนี่มันเกินไปหน่อยไหมจริงๆแล้วพวกข้ามีเหตุผลนะมีเหตุผล เชิญเข้ามาด้านในได้เลยทุกท่าน หากมีสิ่งใดที่ต้องการความช่วยเหลือโปรดอย่าลังเลที่จะเอ่ยปากต่อจากนี้พวกท่านคือผู้มีพระคุณของพวกเราชาวรัวสุย ท่านสุภาพเกินไปแล้ว โอ้โอสหายจากรัวสุยยังไม่รู้เหรอพวกราชวงศ์เหยาศักดิ์สิทธิ์ในศึกชิงโชคชะตาแห่งชาติเมื่อหลายปีก่อนเคยทำเรื่องทรยศหักหลังทำให้หัวหน้าทีมของราชวงศ์ต้าฉินของเราถึงแก่ความตายมาแล้วลัทธิเต๋าชงหลิงที่อยู่ตรงนี้สามารถเป็นพยานได้นะพวกเจ้า สะใจจริงๆ <laughs> ต่อไปถ้าสหายร่วมทางเชี่ยวมีอะไรให้ช่วยก็สั่งมาได้เลยพวกเรานิกายไทยสู้เป็นหนี้บุญคุณท่านแล้ว ได้เลยได้เลยเจ้าพูดเองนะ